หลังโดน กดให้ทุกอย่าง สวย ด่าโดนครับ สู่เขาบันห้ามันแรง สกิลว่าโดนนะผม เอ้ยหยานตาย กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นอาย่าโรมมิ่งนะครับ รุ่นก็ไม่เทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ สกินใหม่ครับเพิ่งได้จับนะ ได้มาหลายมือแล้วครับ กำลังได้เล่นโลมครับช่วงนี้ไม่ได้ค่อยจับโลมเลย ผมดาบอาญามาเพื่อนพอยิบเคลลี่เลยนะครับ ก็โดนย่ำเล่นบ่ เอ้าทำไมไม่สองเมตรงงมาก ผมก็ออกของสับอยู่นะ มาได้แล้วแหละ ไม่ยากหรอกโรลิออน เล่นนัตยาเซฟเอ้ยเล่นอายาเซฟต้นเกมให้มันได้นะครับ ดึงไปเลทนะ ทำยังไงก็ได้ให้เราเลทครับผม ทุกกล้าเปิดแล้ว เรียบร้อยครับควันหลง เอาข้องเลยหาทางออกบ่เจออะไรประมาณนี้ อย่ามาผมโดนย่ำเล่นยับยับ ล่อยานเหลือสิบสองครับกลางมันจะเดือดกันนะ จูบจริงเลย กดทึกให้หน่อยละกัน
ดีมาก
บนโดนแหละสี่นาทีพอดี ป้อมน่าจะแตก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บ่เอาด้วยนะ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
แตกเลยครับผม
An
เอ้ยผมไม่ได้ล่างให้เลยเนี่ยนึกล่างซ่าไป
You have been defeated.
เอาดิเอาดิเอาดิ ขึ้นพิษโตแล้วผมเอาไหนคิวด้วย <laughs> จะกินไม้กดสวยอ่ะ จัดการมันด่า อย่าด่าผมบ่ไหวด้วยไง อ้าว ด่าผมตุยไปแล้วอะ รอไปสิบสองจะไปขึ้นยานนะครับมันฟาร์มเอลเก่าแล้ว บอกเลยเองปลอดภัยถ้าเองอยู่กับพี่ไอ้น้อง โอ้ตายลิด อ้าว เบียบได้ทอน ใจเย็นด้วยยาน โอ้ขึ้นพิษ กลางแตกกันเนี่ย ไม่ขึ้นแต่แม่จะเรียนนะ เอา เบียบได้นี่ หาเงินต่อครับเรา กลับก่อนละกันครับเหมือนจะแย่ ยานเดี๋ยวสิบเอ็ดแหละ ถ้าไปดับคลิปกลางหน่อยด่ะหิวตังค์ ไม่ตายแล้วด่า ใจบ่สวย ขึ้นได้ละกัน เอาเบิดเลยเพื่อน มีหล่างนะ ถ้าตายอีกแล้วโอ้โห ตายถึงโต สวย บ่มีหยังเลยนะเพื่อน เคลียร์เวฟสวย ตัดเลือดไปห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดเลือดไปอีกห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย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 ท่อนตัวนี้มันขังวะ เรียบร้อย สกินนี่โคตรสวยอ่ะ อย่านะ มาตัดฮิวได้เลยครับ เอาเนิร์ดด้วยนะ ทางนู้นเป็นแครี่สองตัวครับ เอาแบบไม่ได้เดินเลยไป เฮ้ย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 แรงจริง เอามันเนี่ยหน้าอีเตี่ยเนี่ย อ้ำค่าป้อมเลยเหลือเกิน สวย ล่างไปแล้วนะ นั่นแล้ว ขางเข่าอีก โดนยกงั้นเนี่ย โห โดนเปิด เอามันดีเพื่อน ด่าเข้าไปแล้วด่า เปิดอันตีเลยละกัน ช็อตนี้ต้องจัด มันหาใครเนี่ย หาลิดเลย หลังโดน กดให้ทุกอย่าง สวย มา เพิ่มพลังเวทหน่อยละกัน เมื่อกี้ผมบ่แรงเลยอะ เหลืออลิสตัวเดียว จีจีเลยบอ เฮ้ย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 น้ำหมดจริง การเลือดเก่าบ่อยู่ เรียบร้อยครับ โอ้โห ลำโหดเกินเก็บสาม แพนด้า ทำอะไร ใจเย็นใจเย็น สวย ไหลไหลยับยับ แยกกันเบิดเลยด่ากับฟาร์มจนเวลสิบห้าเลยด่าก็ได้ ด่าโดนครับ สู่เขาบันห้ามันแรง สกิลว่าโดนนะผม เอ้ยยานตาย อย่าด่าเกิดไงตาได้โชว์เลยยานตาย จบบนอาจจะไหวครับ เอาเลยทอนตัวเดียวสวย จบแล้วผมได้ลงสักที โอ้ ประมาณนี้นะครับอาญาโรมมิ่งนะครับ สกินใหม่แบบสวยๆเลยครับแต่กันยัง เพิ่งได้ไม่มีเวลามาอัดให้ดูครับอาญา เหรียญทองซัพพอร์ตเลยนะครับ ขาสามตายสี่อาทิตย์ไปสิบเก้านะครับ เยอะสุดเลยนะ ออกของกับแบบนี้นะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็นสมุดเขียวนะครับ ก็ไปนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้า